สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญครับต้องรู้สิ่งนี้แล้วท่านจะทำธุรกิจได้เจริญรุ่งเรืองครับตามผมมาครับว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชมครับเรื่องของการที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามทีอย่าข้ามาคนเดียว จำไว้นะครับว่ากรุณายกคำนี้ทิ้งไปเลยว่าอย่ามาคนเดียวแม้แต่ทำในเรื่องของเน็ตอินเทอร์เน็ตก็ตามทีเหมือนเป็นนักคีย์บอร์ดแล้วอยู่คนเดียวก็จริงแต่ต้องมีคนปรึกษาถือว่าจะทำให้ธุรกิจนั้นเจริญก้าวหน้าได้มากกว่าไปคนเดียวครับท่านผู้ชมครับไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้ายต้นไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่าท่านผู้ชมครับการไปคนเดียวอาจจะไปได้ไวแต่ถ้าไปหลายคนมันไปได้ไกลกว่า อย่าทำธุรกิจข้ามาคนเดียวการบริหารที่ดีก็มักมีคนเคียงข้างเสมอจึงจะประสบความสำเร็จและมั่นคงกว่าครับแม้แต่ยูทูบเบอร์แม่ค้าออนไลน์ก็มีแอดมินมือกล้องตัดต่อโพสต์ช่วยส่งของต่างๆจึงขอแนะนำว่าการเดินคนเดียวมันโดดเดี่ยวและมันไปได้ไม่ไกลครับเดินไวแต่ไม่มั่นคงครับอาจหลงทางได้ไร้คู่ปรึกษาเจอปัญหาหรือเจอทางแยกเราก็ไม่มีคู่ปรึกษานั่นเองครับฉะนั้นการที่มีทีมที่ดีก็จะพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ทุกสาขาอาชีพเหมือนกันเลยทีเดียวครับควรมีที่ปรึกษานั่นแหละดีท่านผู้ชมครับก็สรุปว่าการเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับหรือรวมถึงขยายนะครับศักยภาพของตัวเองให้ไกลหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ตามทีก็ต้องใช้ทีมเหมือนกันเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับจึงฝากเรื่องนี้นะครับว่าอย่าทำธุรกิจด้วยคำว่าข้ามาคนเดียวเด็ดขาดครับท่านผู้ชมครับเรื่องของฮวงจุ้ยนั้นยังมีอีกมากมายทีเดียวนะครับให้คำปรึกษากันเรื่องของการทำบุญก็ดีเรื่องของตัวเลขก็ดีกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญยินดีให้คำปรึกษาครับอย่างไรก็ทักไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับอยากจะสอบถามเรื่องฮวงจุ้ยอยากจะสอบถามเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์หรือเรื่องอื่นๆก็สามารถพูดคุยกันได้ยินดีให้คำปรึกษาวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ในเทปต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญวันนี้สวัสดีครับ